สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พบกับช่องครัววันว่างอีกแล้วนะคะ ครัววันว่างเปลี่ยนวันว่างเป็นเมนูแสนอร่อยสร้างรายได้ค่ะวันนี้นะคะ มาชวนเพื่อนๆทำเครื่องดื่มเม็กซิกันค่ะ เบียร์สับปะรดนะคะ หรือว่าที่เรียกกันว่าเทปาเช่นะคะ ส่วนผสมมีไม่เยอะเลยค่ะ มีแค่สับปะรดนะคะ นี่นะคะสับปะรด น้ำตาลทราย วันนี้ใช้น้ำตาลทราย สองร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ อัตราส่วนของการผสมกันนะคะ ก็คือ หนึ่งต่อสามต่อสิบ ค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ว่าทำยังไงนะคะ เทปาเช่ มาเลยค่ะ ค่ะ เริ่มต้นด้วยการนำสับปะรดที่เรามีอยู่นะคะไปล้างน้ำสะอาดนะคะ เพื่อกำจัดเศษฝุ่นออกจากตัวสับปะรดให้หมดนะคะ แต่ว่าไม่ต้องล้างแบบถูเกลี้ยงนะคะ เพราะว่าบริเวณตาของสับปะรดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะมียีสต์แล้วก็มีจุลินทรีย์ออกมานะคะ ช่วยในการสร้างแก๊สของเครื่องดื่มเทปาเช่ของเรานะคะ ช่วยให้เกิดความซ่าแล้วก็รสชาติดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะปล่อยยีสต์ธรรมชาติ ซึ่ง ตรงนี้ล่ะค่ะจะมีประโยชน์ในการสร้างพรีไบโอติกของเขานะคะ แล้วก็เครื่องดื่มตัวนี้เนี่ยพอทานเข้าไปแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับร่างกายด้วย เพราะว่าเขามีพรีไบโอติกนะคะ ช่วยในการย่อยอาหารด้วยค่ะ พอเราล้างสับปะรดตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการ ตัด หัวสับปะรดนะคะ ตัดหัวตัดท้ายของเขานะคะ นำส่วนของหัวท้ายนำไปทำปุ๋ยต่อได้เลยนะคะ วันนี้เราใช้สับปะรดลูกเล็กนะคะ เราก็เลยใช้สับปะรดสองลูกค่ะ เราก็ตัด เฉือนส่วนเปลือกออกนะคะ เฉือนให้ลึกหน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาหมักเนี่ยตัวน้ำสับปะรดเขาจะได้ออกมาด้วยนะคะ ก็จะทำให้เกิดรสชาติหวานแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ พอตัดเสร็จนะคะ เราก็ นำไปใส่ไว้ในขวดโหล อันนี้เราล้างน้ำสะอาดแล้วก็ลวกมาแล้วนะคะ ฆ่าเชื้อมาแล้วค่ะ ส่วนของแกนที่เราไม่ได้รับประทานนะคะ ก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ ส่วนเนื้อเนี่ยเราก็ หั่นเก็บใส่กล่องเอาไว้รับประทานได้เลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้เราก็ หั่นส่วนของสับปะรดนะคะ ฝานเปลือกแล้วก็แกนสับปะรดออกมาแล้วนะคะ ส่วนตัวเนื้อสับปะรดนะคะ นี่ค่ะ เราก็ เก็บเอาไว้ทานนะคะ ผ่าใส่กล่องแล้วก็เข้าตู้เย็นเอาไว้ได้เลยค่ะ เอาไว้รับประทานกับอาหารหรือว่าเป็น ช่วงเวลาว่างๆ ช่วงเวลาเบรกนะคะ สับปะรดก็จะช่วยสร้างความสดชื่นได้ดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราผสมส่วนของผสมต่อไปกันเลยนะคะ หลังจากที่เราได้ เอ่อเปลือกแล้วก็แกนสับปะรดมาแล้วนะคะ เรียงไว้ในขวดโหลที่เราจะใช้ทำเทปาเช่แล้วนะคะ เราก็ มาผสมในส่วนของน้ำตาลค่ะ นี่นะคะ น้ำตาลวันนี้ใช้น้ำตาลไม่ฟอกสีนะคะ ก็จะมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะคะ แล้วก็ ไม่มีการฟอกสีก็สะอาดปลอดภัยค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีน้ำตาลแบบนี้นะคะ จะใช้น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ ก็ไม่เป็นอะไรค่ะ อันนี้ขำจะผสมน้ำอุ่นนะคะ คนให้น้ำตาลพอละลายเข้ากันดีก่อนค่ะ ก็คนให้ พอละลายก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาเขาลงไปเนี่ย เขาก็จะได้ละลายง่ายขึ้นนะคะ น้ำตาลเริ่มละลายดีแล้วนะคะ เราก็เทส่วนผสมของน้ำตาลกับน้ำตรงนี้นะคะ ลงใส่ไปในขวดโหลได้เลยค่ะ ตรงนี้ยังมีเศษของน้ำตาลติดอยู่ตรงก้นก้นแก้วตรงนี้นะคะ เราก็ เทส่วนของน้ำลงไปนะคะ คนเอาส่วนผสมของน้ำตาลที่ติดอยู่นะคะ ให้เขา ขึ้นมาแล้วก็เทใส่ไว้ในขวดโหลอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตรงนี้เราก็จะใช้น้ำประมาณสิบส่วนนะคะ กะง่ายๆก็คือพอท่วมตัวเปลือกสับปะรดขึ้นมาสักหน่อยนึงค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็หาผ้าขาวบางนะคะ มาปิดค่ะ ปิดเพื่อไม่ให้เศษฝุ่นหรือว่าแมลงตกลงไปนะคะ ถ้าใครไม่มีผ้าขาวบางนะคะ ก็ใช้ฝาของตัวขวดโหลปิดเอาไว้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องปิดฝาลงไปให้สนิทนะคะ และตรงนี้เดี๋ยวเราจะนำไปเก็บไว้ในที่พ้นแสงนะคะ ประมาณ สามถึงห้า วันค่ะ ประมาณเดี๋ยวประมาณวันที่สี่นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าปฏิกิริยาของเทปาเช่เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ เทปาเช่ของเรานะคะ ก็หมักได้สี่วันแล้วนะคะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมากรองตัวน้ำออกนะคะ แล้วก็ส่วนของ เอ่อเปลือกสับปะรดนะคะ แล้วก็แกนสับปะรดเนี่ยเราสามารถจะเอาไปทำปุ๋ยได้นะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ พอกรองเสร็จออกมาแล้วนะคะ จะได้น้ำแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมขวดน้ำอัดลมที่ล้างสะอาดแล้วนะคะ เราก็กรอกเทปาเช่ใส่ลงใส่ลงไปในขวดน้ำอัดลมได้เลยนะคะ ที่ให้ใช้ขวดน้ำอัดลมเพราะว่าเดี๋ยวพอเวลา เราปิดขวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เทปาเช่เนี่ยเขายังเกิดปฏิกิริยาอยู่นะคะ ตัวจุลินทรีย์ ตัวยีสต์เนี่ยเขาจะยังทำงานอยู่นะคะ เขาก็จะเกิดแก๊สขึ้นมาในระหว่างที่เราปิดขวดอยู่นะคะ ตรงนี้ การที่ใช้ขวดน้ำอัดลมเนี่ยเพื่อให้สามารถทนกับแรงของแก๊สที่เขาเกิดขึ้นในขวดได้นะคะ พอกรอกเสร็จแล้วปิดฝาให้แน่นนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆอย่ากรอกเต็มนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะ เป็นพื้นที่ให้กันให้จุลินทรีย์ทำงานต่อนะคะ เขาก็จะเกิดแก๊สนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะทำให้เกิดรสชาติความซ่าๆขึ้นมานะคะ มันก็จะทานแล้วก็จะเหมือนกับคล้ายๆกับเบียร์เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เหลือพื้นที่เอาไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครกลัวว่าขวดจะระเบิดหรือว่ารับแรงอัดไม่ได้นะคะ ก็พอกรอกเทปาเช่เอาไว้แล้วนะคะ ให้เอาวางไว้ข้างนอก ไม่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้นะคะ แล้วก็หนึ่งวันก็มาเปิดฝานะคะ เพื่อคลายแก๊สออกสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้แน่นเหมือนเดิมค่ะ ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ สองวัน แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็น แล้วก็นำออกมารับประทานได้เลยค่ะ ตรงนี้มีนิดนึงนะคะว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะชะลอปฏิกิริยาของการเกิดแก๊สให้เขาช้าลงนะคะ พอเรากรอกใส่ขวดเสร็จ เราสามารถเอาไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยว วันไหนที่จะทานเนี่ยก็เอาออกมาเปิดทานได้เลยนะคะ รสชาติก็จะคล้ายๆกับเบียร์เลยค่ะ แล้วก็มีความหวานนิดๆ แล้วก็เปรี้ยวหน่อยๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมของสับปะรดด้วยนะคะ และนี่คือเทปาเช่ที่เราทำได้ทั้งหมดในครั้งนี้นะคะ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสองลิตรกว่าๆ เกือบๆสามลิตรนะคะ นี่ค่ะ ออกมาได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ เนื่องจากพอดีว่าเดี๋ยวขำจะไม่อยู่บ้านหลายวันนะคะ ผมก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะชะลอปฏิกิริยาการการทำงานของแก๊สของจุลินทรีย์ที่จะเกิดต่อในขวดนี้นะคะ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าหลังจากแช่ตู้เย็นไปแล้ว ก่อนที่จะนำมาทานเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นเทปาเช่ที่เราแยกกากของสับปะรดออกไปแล้วนะคะ แล้วเราก็กรอกใส่ขวดเอาไว้นะคะสองวันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าปฏิกิริยาของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนเปิดขวดนะคะ ให้เพื่อนๆค่อยๆเปิดนะคะ เพราะว่าตรงนี้จุลินทรีย์เขาจะยังทำงานอยู่นะคะ ก็จะเกิดแก๊สขึ้นให้เพื่อนๆเปิดแบบระมัดระวังนิดนึงนะคะ ค่อยๆคลายนะคะ จะมีเสียง นิดนึงนะคะ แล้วก็มีฟองก๊าซเกิดขึ้นตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นฟองก๊าซไหมคะ เขาจะเริ่มผุดขึ้นเล็กๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะคะ แล้วก็นำไป แช่ตู้เย็นนะคะ เก็บเอาไว้ทานได้นานๆเลยค่ะ สำหรับเครื่องดื่มเทปาเช่นะคะ ก็เป็นเครื่องดื่มที่ นอกจากรสชาติจะอร่อยแล้วนะคะ เขาก็ยังมีประโยชน์ด้วยค่ะ จุลินทรีย์ที่เกิดจากธรรมชาติตรงนี้นะคะ ก็จะช่วยในการย่อยอาหาร แล้วก็มี การเพิ่มพรีไบโอติกให้กับร่างกายของเราด้วยค่ะ นี่ก็เป็นเทปาเช่ที่เรานำไปแช่เย็นเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันนะคะ ก็ยังมีเสียง แก๊สพุ่งขึ้นมานิดๆนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ นี่นะคะ มีความซ่าๆนิดนึงนะคะ แล้วก็มีความเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ เพื่อนๆลองนำไปทำทานกันดูนะคะ ใครได้รสชาติยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ ในช่องครัววันว่างค่ะ และอย่าลืมกดติดตามช่องครัววันว่างด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ